สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกแฟนๆช่องคนดวงเฮงนะครับทุกท่านกันเลยเนาะ นะครับวันนี้ก็3ตัวแตกสักทีนะครับเราสำหรับฮานอยปกติเรามาดูผลกันเลยนะครับว่าผลออกยังไงอะไรกันบ้างนะครับแต่เสียดายหวยลาวเนาะโอ้นะครับให้ไป13นะครับก็ไปออก12นั่นแหละครับเนาะก็ที่ผมบอกไว้นะครับไปออกเลข CMC เนาะนะครับเลข CMC ที่ผมไปนะครับที่วัดหนองกลับเนาะนะครับถ้าก็ใครได้ดูนะครับก็โชคดีกันไปนะครับเนาะก็ CMC ได้มา12นะครับตรงๆเลยเนาะนะครับใครนำไปซื้อหวยลาวด้วยก็โชคดีนะครับผมก็ได้บอกอยู่เนาะนะครับว่าลองนำไปจับกับหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะอ่ะนะครับให้13เนาะออกมา12เสียดายหวยลาวพัฒนาอ่ะนะครับว่ากันใหม่เนาะส่วนนะครับเมื่อวานนี้พิเศษออก030นะครับแล้วก็74เสียดาย3ตัวเนาะนะครับเนาะน่าจะจับให้0จับไปให้030เนาะจับไปให้031เบิ่งดูจะตรงๆก็ไม่ตรงๆนะครับ3ตัวตรงๆนี่อ่ะนะครับก็ยังดีที่เข้า30ไปตรงๆเนาะส่วนนะครับธรรมดาออก079นะครับแล้วก็16ก็เข้าเด่น1อยู่เนาะนะครับเสียดายข้ามไป16นะครับเนาะส่วน3ตัวนี่นะครับก็07เนาะผมให้ไป3ตัวให้ไป709เนาะออกมา079เนาะ นะครับ ก็อ่ะนะครับยังโอเคอยู่เนาะนะครับเนาะส่วน VIP นี่ออก929เนาะแล้วก็90เนี่ยครับVIP ก็เฉียดเนาะจะออก4939ก็ไม่ได้มาออก29นะครับเนาะอ่ะนะครับ ก็ยังโอเคอยู่เนาะนี่แหละครับสังเกตว่าถ้าพิเศษเข้านะครับนอยอื่นมันมักจะหลุดนะครับเนาะแต่ก็มีวันนี้แปลกๆที่ฮานอยธรรมดาเนาะเข้า3ตัว อ่ะนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับปะปนกันไปเนาะใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งใครที่กดอยู่แล้วนะครับยังไงก็ในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจนะครับให้กันด้วยนะครับเนาะสำหรับใครที่ถามไถ่ นะครับสุขภาพว่าผมเป็นยังไงมันก็ตรวจแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับแต่มันรู้สึกว่ามัน เหมือนมันคันคอเนาะนะครับเนาะนะครับแต่ตรวจไม่ขึ้นนะครับเนาะขึ้นขีดเดียวอ่ะนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับฮานอย พิเศษนะครับก็จะเป็นนะครับ ในเด่น9ตัวเดียวเลยให้9ตัวเดียวเลยเนาะนะครับพิเศษ จับคู่เนาะ4คู่แรกก็จะเป็นในที่ใน91 92 93 แล้วก็จะเป็นในที่ 94 นะครับสำหรับใน4คู่แรกเนาะสำหรับในเด่น 9 ก็ เราจะก้าวไปรับทรัพย์ด้วยกันเนาะในวันนี้ ขอให้เฮงขอให้ปังกันต่อเนื่องนะครับต่อไปก็จะเป็นในอีก4คู่เนาะก็คือ 95 96 นะครับ 97 แล้วก็จะเป็นในที่ใน 98 นะครับก็จะเป็นใน8คู่นะครับระหว่างพูดไปในคลิปไปอาจจะดื่มน้ำจิบน้ำเนาะน้ำอุ่นนะครับ นะครับจิบน้ำกระชายน้ำขิงเนาะได้ช่วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในตัวกันเดอร์ ตัวกันนะครับในวันนี้ก็ให้ไปในที่ใน 68 เนาะแล้วก็ 64 2 ตัวฮานอยพิเศษก็ขอให้โชคดี กันอีกนะครับสำหรับในงวดของวันนี้ ต่อไปเป็น3ตัวเนาะ3ตัวนะครับ ก็จะเป็นในที่ใน 6 9 5 3 9 4 แล้วก็1 9 6 นะครับ นี่แหละนะครับ3ตัวอันนี้อาจจะให้แปลกๆไปนะครับก็ลองนำไปจับทั้ง3น้อยเลยนะครับทั้งปกติแล้วก็ VIP เด้อนะครับ ต่อไปนะครับก็จะ เป็นในที่ใน ฮานอยปกติเนาะนะครับ เมื่อวานนี้เสียดายนะครับนอกจากเข้าตรงๆสักหน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะวันนี้0กับ9นะครับที่ผมบอกไว้นะครับเสาร์อาทิตย์เราทางยากนะครับเรามาเน้นวันธรรมดาดีกว่าเนาะสำหรับฮานอย เด่น0นะครับก็คือใน02 06 05นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน08นะครับ4คู่ในเด่น0ชอบก็นำไปจับนำไปเลือกซื้อกันเด้อนะครับส่วนในเด่น9เนาะ <coughs> ก็จะเป็นในที่ใน92 96 95 แล้วก็จะเป็นในที่ใน98นะครับ ก็จะเป็นนะครับใน8คู่เนาะนะครับใครทุนเยอะก็อาจจะลองนำจับตัวกันไว้ ซึ่งตัวกันวันนี้นะครับ ให้ไปที่03เนาะแล้วก็93นะครับ2คู่นี้เนาะใครทุนน้อยก็ไม่ต้องจับตัวกันนะครับส่วนใน3ตัววันนี้ ก็ขอให้แตกอีกแล้วกันนะครับเนาะ3ตัววันนี้นะครับให้ไปในที่ใน5 0 8 593 แล้วก็จะเป็นในที่502นะครับ นี่แหละสำหรับในชุด3ตัวเนาะก็อาจจะนำไปจับทั้ง3นอยนะครับเนาะ จบไปแล้วนะครับสำหรับในแนวทางที่2ฮานอยธรรมดาหรือปกติเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นใน VIP สำหรับ VIP ในวันนี้นะครับ ให้ไปในที่เด่น4แล้วก็เด่น3เนาะนะครับ VIP นี่ เมื่อวานวันก่อน VIP หลุด2วัน นะครับ3วันแล้วเนาะ นะครับช่วงนี้นี่ หลุด3วันติดแล้วนะครับ VIP หลังจากที่เข้ามาตรงนะในงวดนี้แหละนะครับน่าจะเข้ามาได้แล้วเนาะนะครับ4กับ3จับคู่ให้เป็นใน48 49 40แล้วก็41นะครับ ในเด่น4นะครับก็ชอบก็นำไปจับก็แคปหน้าจอกันไปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในเด่น3นะครับ เด่น3ก็จะเป็นในที่ใน38 39 30แล้วก็31นะครับ ส่วนในตัวกันไว้นะครับในที่ใน44เนาะแล้วก็34โอเคนะครับก็จบไปแล้วเนาะสำหรับใน2ตัว ส่วน3ตัววันนี้นะครับให้ไปในที่ใน3 4 8 3 4 9แล้วก็3 4 1เนาะนะครับ นี่แหละนะครับสำหรับในแนวทางของนะครับทั้งหมดนี้เนาะก็ขอให้เฮงปังๆกันนะครับของทุกคนทุกท่านเนาะช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ